คุยกับทางด้านของน้องเอมกับน้องอูกันบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห ตกกระจายเหมือนกันนะคะ ก็คือสภาพแบบน่ากลัว ถ้าเราเปิดไปเจอเราคงแบบ
อืม
แม่บ้าน <laughs> ฉันไม่สามารถทำคนเดียวได้
ไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องช่วยกันด้วยนะคะ
อืม
รักษาความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ค่ะ
ในยุคยิ่งโควงโควิดอีก เราก็ไม่รู้ว่าเชื้อมันจะติดสมมติติดในเขาบอกเสื้อผ้าเนี่ยอยู่เป็นเดือนนะคุณ
เหรอ
อืม
อุ๊ยของผู้ชายเนี่ยกางเกงยีนมักไม่ค่อยซักด้วย
อ่ะช่วงนี้คุณอาจจะต้องคิดใหม่ทำใหม่
เออ
ค่ะ
จริงๆนะเพราะว่าเรามีความเชื่อไงกางเกงยีนเวลาใส่ไปเนี่ยนะถ้าซักบ่อยๆสีมันจะไม่สวยอะไรแบบนี้อ่ะตอนนี้ก็ต้องเน้นซักบ่อยขึ้นนะครับวันนี้ชวนดูกันด้วยนะสำหรับข่าวบันเทิงของเรานะฮะไปกันที่บ้านของพี่เปิ้ลนาคอนแล้วก็พี่จูนกัสมาเห็นว่าสวนกระแส
ไม่สวย ค่ะ
ทุ่มร้อยล้านลุยธุรกิจต่อนะครับเอาเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันใน
อืม
Pop News Daily ครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปิ้ลจูนทุ่มร้อยล้านต่อยอดธุรกิจให้ไปต่อได้ หนุ่มคงกระพันชี้แจงข่าวลือหอบครอบครัวไปต่างประเทศ บาสสุรเดชเผยไมเคิลเป็นแรงบันดาลใจในการเข้าสู่วงการ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอก เจ็ด ชนิด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะ อยู่กับเราทั้งสองคนเช่นเคยมาเลย Aim Satida แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
อืมนี่วันนี้ตื่นมานี่ intro เพลงพี่เบิร์ดขึ้นมาเลย
ยังไงคะ
ตึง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  หมอกจางๆหรือควันใช่ไหมหู
เห็นเต็มไปหมดเลยตื่นเช้า
คลึกมากเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยเปิดเครื่องฟอกกันด้วยใส่หน้ากากกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอย่าเผลอออกไปสูดนานๆ
อืม อืมไม่ไม่มีใครสู่หรอกสมัยนี้
อืม
เพราะว่าใส่หน้ากาก
โอ้
กลัวกันนะคะสำหรับโอมิครอนเดี๋ยวเราก็ต้องมาอัปเดตกันสักหน่อยคุณหนูว่าเอ๊ะวันนี้คนในวงการบันเทิงมีติดเพิ่มเติมไหมหรือว่า
ครับ
list หยุดแค่เมื่อวานแล้ว
ไม่หยุดครับคือไม่แผ่วจริงๆสำหรับโอมิครอนนะครับแล้วก็ตัวเลขของผู้ป่วยของเราก็ยังหลายพันอยู่นะครับอ่ะทีนี้บ้านนี้ครับบ้านของพี่บอยไตรภูมิรัตน์นักร้องนักแต่งเพลงนะครับคือก็เกิด
ค่ะ อืม
สิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นนะครับก็คือเหมือนภรรยาพี่บอยเนี่ยเขาไปติดมาก่อนแล้วที่บ้านเนี้ยเขาก็มีลูกสองคนใช่ไหม
ค่ะ
มีน้องชื่นใจแล้วก็น้องขุนเขานะฮะก็
อื ม
แน่นอนคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่อยากจะเห็นลูกตัวเองติดโควิดหรอกและที่สำคัญที่พี่บอยเขาเป็นห่วงมากๆก็คืออากงที่เป็นอัลไซเมอร์นะครับคือ
อยู่ที่บ้านด้วยใช่ไหม
ใช่อยู่ที่บ้านด้วยคือถ้าเกิดว่าติดเนี่ยสมมุติติดทั้งครอบครัวสี่คนเนี่ยคือไม่สมมุติหรอกก็ติดแล้วแหละแต่ว่าพอติดปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปรักษาตัวแยกรักษาตัวแล้วใครจะดูแลอากงที่เป็นอัลไซเมอร์นะครับคือผู้ป่วยอัลไซเมอร์นี่เขาจะมีอาการหลงหลงลืมลืมใช่ไหมล่ะนะก็เลยเป็นห่วงเป็นพิเศษเลยนะครับทีนี้เนี่ยพี่บอยเองก็ออกมาโพสต์ภาพผ่าน
อืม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  ค่ะ
ไอ จี Story นะครับโชว์ผลตรวจ เอ ที เค ขึ้นสองขีดก่อนจะโพสต์ภาพขณะนั่งโอบกอดลูกๆทั้งสองคนแล้วก็ระบุข้อความว่า
อืม
เป็นไปตามคาดตุ๊กตาก่อนคนแรกตุ๊กตาก็คือภรรยาของพี่บอยนั่นเองนะครับต่อมาช่วงเย็นนี่เมื่อวานนี้เลยนะครับนักแสดงอย่างคุณหม่อมเอ็มอรรถพลเนี่ยก็ได้โชว์ผลตรวจเช่นกันนะครับ เอ ทีเค
ค่ะ
สองขีดผ่าน ไอ จี ระบุข้อความว่าทุกคนครับผมติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตื่นมารู้สึกเจ็บคอไอแห้งๆนิดหน่อยนอกนั้นปกติทุกอย่างตรวจ เอ ที เค ทั้งสองแบบแล้วผลเป็นบวกตอนนี้ก็รักษาตัวแบบ Home Isolation อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อนด้วยคือส่วนใหญ่แล้วคนที่ติดก็มักจะเป็นห่วงคนข้างหลังหรือว่าคนที่ได้รับผลกระทบไปด้วยนั่นเองนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่บอยตรัยแล้วก็หม่อมเอ็มด้วยก็แล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ คืออย่างที่เราบอกว่าเราติดเองสมมุติอายุประมาณ ยี่สิบ เป็นต้นไปหรืออ่ะสิบแปด ขึ้นไปก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ได้รับวัคซีนกันเรียบร้อย
อืม
แต่ถ้าเด็กอย่างลูกพี่บอยเนาะเขาก็เป็นห่วงเพราะว่าไปอ่านเนี่ย
ครับ
อินสตาแกรมก็บอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยก็เป็นไข้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็
ฮะ
มีการเอ็กซเรย์ปอดนะคะ บอกว่าปอดเริ่มมีฝ้า แต่ว่าตอนนี้ก็คือไข้เริ่มลดลงแล้ว
อืม
แล้วก็พอหายซึมเนี่ยก็กลับมาปวดเหมือนเดิม
ครับ
อืมก็ส่งกำลังใจให้
อย่างรุ่นพี่เราสองคนเนี่ยพี่ดิวอรุณพงศ์หรือว่าพี่ดิวเดอะสตาร์เนี่ยเขาก็ติดแล้วก็รักษาตัวจนหายดีแล้วแต่เขาบอกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะออกจาก
ค่ะ
hospital มาแล้วเนี่ยเขายังมีอาการไอแห้งๆอยู่ซึ่งเขาก็โพสต์ถามเลยว่าใครที่เคยมีประสบการณ์ติดโควิดช่วยเข้ามาแชร์หน่อยได้ไหมว่าอาการไอแห้งๆแบบนี้มันจะหายไปเมื่อไหร่เพราะว่าพี่ดิวเองเขาเป็นนักร้องด้วยไง
ค่ะ อืม ใช่
มันมีผลกระทบต่ออาชีพการงานเขาไงเขาก็กลัวว่าโอ้โหเดี๋ยวมันจะเป็นภาวะลองโควิดแล้วไม่รู้จะเป็นต่อไปอีกนานเท่าไหร่
คือ นักร้องกับการไอนี่ไปด้วยกันไม่ได้เลยจริงๆมันมันทำงานไม่ได้
ใช่ไหมลองลองอยู่ไอนี่มันเสียความมั่นใจมากๆเลยนะฮะ
ค่ะส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะรวมถึงพี่ดิวขอให้หายไวๆนะคะมาดูกันต่อดีกว่าช่วงนี้หลายคนรู้สึกว่าถ้าเราจะเริ่มทำธุรกิจตอนนี้มันใช่เวลามันใช่
ครับ
timing ไหมด้วยเศรษฐกิจแบบนี้แต่ครอบครัวนี้ค่ะเขาไม่หวั่นเลยจริงๆนะนี่พี่เปิ้ลนาคอนนะคะแล้วก็พี่จูนค่ะเห็นว่าลงทุนนี่คือวันที่เขาร่วมเซ็นสัญญากันนะคะต่อยอดธุรกิจทุ่มทุนกว่าร้อยล้านบาท
โอ้โห เห็นสคริปต์แล้วขยี้ตา
ตอนแรก ตกใจตอนแรกสิบล้านหรือเปล่าไม่ใช่นะคุณผู้ชมร้อยล้านบาทนะคะเซ็นสัญญากับพันธมิตรเกาหลี
เออ ครับ โอ้
นำเข้าสินค้าเกาหลีของแท้ราคาถูกค่ะเพื่อต่อยอดธุรกิจให้ไปต่อหลังซบเซาจากปัญหาโควิดมาสักพักนะคะแถมภายในปีนี้เขาขยายร้านนะเพิ่มอีกสามร้านด้วยกันค่ะงานนี้ทั้งคู่บอกว่าไม่ได้ละตอนนี้คือต้องเดินหน้าต่อเพราะถ้าเรารอให้หมดโควิดรอให้เศรษฐกิจดีขึ้นรอหมูราคาถูกลงก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ก็คงไม่ได้เริ่มลงมือสักทีค่ะ
อืม
พี่เปิ้ลเชื่อว่า มันไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว ถ้าเรารอที่จะ รอจนกว่ามันจะหายดีจนกว่า
ก็ไม่รู้ว่าจะได้เริ่มเมื่อไหร่
รอจนกว่าแผลจะหายดีอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้มันอีกนาน
มันรอไม่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่านะฮะเราให้กำลังใจคนไทยทุกคนเลย มาเชื่อพร้อมกันเถอะครับ ว่าชีวิตเรากำลังจะดีขึ้น เศรษฐกิจเรา ถึงแม้มันจะดีขึ้นมันอื้อหือมึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะกูลำบาก แต่ถ้าทุกคนช่วยกันทำมาหากินแล้วไม่ยอมแพ้มันเนี่ย พี่เปิ้ลเชื่อว่า ขายคนเล็กๆน้อยๆทำมาค้าขายเดี๋ยวมันก็ได้อะบาทสองบาทสิบบาทร้อยบาท ยังไงมันก็ต้องได้ เรามีการลงทุนอยู่ในในหลายแบบด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของร้านอาหารนะฮะซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็จะมีการลงทุนเปิดร้านอาหารเพิ่มอีก สองถึงสาม ล้านอาหาร
สามร้านอาหารนะไม่ใช่ราคานะเดี๋ยวเขาก็ไปตีเวลาราคาอีก
สองถึงสาม ล้านอาหารนะฮะในในในปีนี้ต้องเปิดเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะนั่นก็คืออีกธุรกิจหนึ่งนะครับ
ร้านอาหารค่ะ
แล้วก็ธุรกิจนี้ของแม่จูนเขาใช่ฮะ
อันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ที่ทำก็ยังทำอยู่ค่ะจูจูเน่ก็ยังมีอยู่
ฮะ
โอ
หืม
้
ไม่ธรรมดา
<laughs>
เราหันมาสบตากันปริบๆเลยนะฮะแต่ก็
ค่ะ
พี่เปิ้ลเองเขาก็มองเอาไว้ว่าเหมือนแบบไม่ต้องรอ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมถ้ารอแล้วเมื่อไหร่จะดีขึ้นก็ไม่รู้
คือเข้าใจแต่มุม
เหมือนโอกาสมาถึงอ่ะโอกาสมันก็เหมือนไอติมอ่ะไม่รีบชิมก็ละลาย
อืม ละลาย แต่บางมุมบางคนมันก็ยากจริง ๆ คือเงินตอนนี้ในการใช้จ่ายประจำวันบางทีมันก็ยังลำบากจะเอาไปลงทุน เขาก็รู้สึกว่ามันต้องแบ่งให้มันจัดสรรให้มันลงตัว
ครับคือกรณีนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเอาเงินเก็บมาหรือเปล่าคือร้อยล้านนี่เยอะนะกับการทุ่มทำธุรกิจนะ
เข้าใจทุกฝ่าย เยอะมากคุณ ค่ะ
แต่สำหรับคนที่อ่าโอเคคุณมีทุนอยู่แล้วอันนี้ไม่น่าห่วงแต่ถ้าถึงขั้นต้องไปกู้ยืมมาเพื่อลงทุนทำธุรกิจอันนี้ต้องคิดดีๆรอบคอบเหมือนกัน
อื ม อา ใช่ค่ะ
นะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการหลายๆท่านก็แล้วกันนะครับผมมาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่มีการแต่งหญิงสำหรับพี่เปิ้ลนาคอนเนี่ยนะฮะ
ค่อย ๆ เลื่อนขึ้นมา มาดูซิ
อ๋อแพนกล้องขึ้นมานะครับปรากฏเป็นพี่เปิ้ลไม่ใช่พี่จูน
อา อา
นะครับพี่จูนนี่รำอยู่ข้างๆกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะที่ไปแต่งหญิงรำแก้บนที่ศาลพระพรหมเนี่ยนะฮะก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่าก่อนหน้านี้เคยไปบนเอาไว้อธิษฐานเอาไว้ว่าขอให้น้องออก้าที่ไปแข่งเจ็ตสกีเนี่ยติด top ห้าเข้าหนึ่งในห้า
อ๋อ
เดี๋ยวจะมารำแก้บนให้ปรากฏว่าเกินคาดไงเพราะว่าน้องออก้าเองเขาก็มีทั้งฝีมือด้วยก็ต้องยอมรับว่าเก่งนะครับแล้วก็ได้อันดับรองชนะเลิศนะฮะเกินคาดจริงๆนะทำให้ตัวพี่เปิ้ลเองเนี่ยต้องไปแก้บนตามที่ขอเอาไว้นะครับบอกว่าถ้าสำเร็จปุ๊บจะมาแก้บนให้ในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็เตรียมจะผลักดันลูกให้เต็มที่กับสิ่งที่ลูกรักด้วยนะครับผม
ค่ะ
รำแก้บนให้ลูกเนี่ยคือลูกแข่งเจตสกีในการแข่งระดับโลกแล้วแล้ว คือแต่ละคนนี่แบบโอ้โหรุ่นพี่แก่กว่าออก้ามากเราเราก็คิดว่าลูกกูจะติดจะติดหนึ่งในห้าไม่ติด
คือเราคิดว่าไม่ไม่ติดแน่ๆเราคิดว่าไม่ติดแน่ๆ
ไม่น่าจะติดหนึ่งในห้าน่าจะที่หกที่เจ็ดเนี่ยตกรอบแน่นอนเขาเอาแค่ห้าคน เราก็โดนสาธุขอให้ลูก
นี่ก็บนเฉยเลย
ติดหนึ่งในห้าถ้าได้แค่ที่ห้าลูกจะไปลำถวายพระพรหม แก้บน ปรากฏว่า ได้รองแชมป์
เดือนที่สอง
อันดับหนึ่งได้ที่สองมาโอ้โหทีเนี้ยเสียงระนาดลอยมาในหูเลย
แต่ในความความเป็นพ่อเป็นแม่มันลุ้นสุดชีวิตอยู่แล้วแหละแต่ได้ที่อะไรไม่ไม่สำคัญหรอกคือเขาก็ได้ออกกำลังกายได้ใช้ชีวิต เอาเอาชีวิตตัวเองไปใช้กับกีฬามาปรับใช้ในส่วนตัวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรื่องเรื่องบนของคนไทยถ้าพูดแล้วต้องทำทำแล้วต้องทำให้สุดอย่าทำเล่นๆก็บอกเขาว่าก็จัดเต็ม จ้างนู่นนี่เอาคนครูนาฏศิลป์มาเย็บมาโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราว
โอ้ก็จริงจังนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีด้วย
อืม
น้องเก่งมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามีข่าวของพี่หนุ่มคงกระพันเห็นว่ามีข่าวลือว่าพี่เขาเนี่ยหอบลูกไปต่างประเทศจริงหรือเปล่าติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ อยู่ด้วยกันในช่วงที่สองนะครับกับรายการ Pop News Daily นะครับแวะทักทายมิตรรักแฟนรายการของเราซะหน่อยนะฮะสวัสดีคุณอุกิตินะฮะบอกว่าสวัสดี เอฟ ซี แนนนนท์ดูช่องนี้ทุกวัน แปดถึงเก้านาฬิกา
อ่าแต่รายการเรามากี่โมง
เก้าโมงถึงเก้าโมงครึ่งนะครับ
อ๋ออาจจะหมายถึงว่าวันนี้เริ่มดูเก้าโมงต่อไง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาดูช่วงเวลานี้ด้วยเก้าโมงไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ทักทายคุณพีสุรีด้วยนะฮะแล้วก็คุณวัจนะนะฮะคุณอูเองถามด้วยว่ามีข่าวพี่เวียไหม
ค่ะ ใช่ อุ้ยดูก่อนมีไหมนะวันนี้
ข่าวพี่เวียไม่มีนะครับเพราะว่าพี่เวียก็จบไปแล้วเคลียร์เรียบร้อย
ตอบจบไปแล้วทุกเรื่อง
ถูกต้องนะอ่ะมาที่ข่าวของรุ่นใหญ่คนนี้ฮะพี่หนุ่มคงกระพันนะฮะยังจำภาพได้ดีตอนพี่หนุ่มขึ้นชกมวย
ค่ะ อืม
ten Fight ten ชกโหดเหมือนโกรธคู่ชกจริงๆนะครับสำหรับพี่หนุ่มนี่มีข่าวออกมาเป็นข่าวลือนะพี่หนุ่มก็บอกว่างงมากที่มีข่าวลือว่าหอบครอบครัวหนีไปต่างประเทศไม่ได้หนีหรอกก็คือย้าย ลกลาก
ย้ายไปอยู่เขาบอกงี้เลยเออ
เออ ข่าวลือเขาว่าอย่างนี้แล้วก็เนี่ยช่องเจ็ดปลดฟ้าผ่าหนุ่มหอบลูกสามไปเมืองนอกอ๋ออันนี้เป็น fake news นะพี่หนุ่มว่าอย่างนี้นะคือเขาบอกว่าต้นเหตุของประเด็นนี้เนี่ยอาจจะเป็นจากภาพใน
อื ม ค่ะ
ไอ จี ที่พี่หนุ่มเขาลงเอาไว้นะครับแล้วก็เดินทางไปเที่ยวภูเก็ตแล้วก็เคลียร์ประเด็นที่ว่าโดนปลดจากช่องดังว่ายังทำอยู่นะครับส่วนเรื่องคนที่กุ fake news เนี่ยพี่หนุ่มบอกไม่ได้คิดจะฟ้องแต่อยากจะฝากไปถึงว่าจะเขียนข่าวอะไรก็ควรสอบถามข้อเท็จจริงจากเจ้าตัวก่อนเพราะบางครั้งมันส่งผลกระทบต่อเรื่องงานในอนาคตเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็น fake news แบบ คือคิดขึ้นมาเลยอ่ะเพราะว่ารูปที่ใช้อ่ะภาพที่ใช้ก็เป็นภาพที่ตอนที่น่าจะเดินทางไปเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัวมั้งที่มีกระเป๋าเยอะๆหลายๆใบอ่ะพี่หนุ่มก็ถ่ายไว้จริงๆก็เป็น ไอ จี ของเรา ตอนนั้นไปภูเก็ตกับครอบครัวตอนเนี้ย ลูกสามคนไงเวลาเราไปมันก็ของมันเยอะนะมันก็เป็นกระเป๋าใบใหญ่เหมือนกับเหมือนเดินทางไปต่างประเทศเลยไม่มีทางหรอกที่คิดอยากจะไปอยู่เมืองนอกก็คืออยากอยู่บ้านเรานี่แหละแต่ว่าไอ้จะไปเที่ยวแบบเดือนสองเดือนอะไรเงี้ย มันก็แค่เปลี่ยนบรรยากาศใช่ไหมแต่จะไปใช้ชีวิตอยู่เนี่ยหมายถึงว่าต้องไปใช้ชีวิตอยู่นะโอ้ยากมากยากมากเพราะหลักก็ฝากถึงคนที่ปล่อยข่าวนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างน้อยเนี่ยอยากจะเขียนข่าวอะไรก็ถามพี่สักนิดนึงก็ได้ว่า พี่หนุ่มจะไปจริงหรือเปล่าหรือมีเหตุอะไรหรือไปได้ยินอะไรมาเราก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดหรอกนะว่าเขาจะแบบว่าเขียนข่าวขึ้นมาจาก จินตนาการของตัวเองบางทีเขาอาจจะไปได้ยินอะไรมา
ก็ย้ำตรงนี้ชัดเจนว่ายังอยู่ประเทศไทยนะคะ ไม่ได้ไปไหน
ครับผม
คุณอูหาอะไรคะ
หาเรื่องงานพี่หนุ่มครับ
อ่า
อืม แต่ก็คิดว่าก็ยังคงทำอยู่ปกติ เพราะว่าถ้ายังอยู่เมืองไทยก็ยังคงต้องมีรายการ
<laughs> ใช่ค่ะ อืม
เพราะว่าพี่หนุ่มเองเขาก็เป็นเหมือนแบบพิธีกรที่แบบมีคนติดตามเขาเยอะไง เวลาเขาทำรายการมัน insight จริงๆ ข้อมูลเชิงลึกมาครบมาก
ใช่นะคะ มาถึงอีกหนึ่งประเด็นดีกว่าบ้านนาดาว คือก่อนหน้านี้มีเห็นข่าวแล้วแหละว่าน้องเจเจต้าเหนิงที่เรานำเสนอไปว่าเขาหมดสัญญา
ครับ อืม อืม
แล้วก็ไม่ต่อเป็นฟรีแลนซ์ทีนี้มาถึงนักแสดงอีกหนึ่งท่านหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะคุณต่อธนาภพนี่ยังไง เพราะว่าหลังๆเห็นหน้าพี่ต่อบ่อยไหมในช่องของพี่บอย <laughs> คือคนบอกว่าเอ้ยไปดูไปบ่อยแบบไปเล่นละครบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนหลายคนสงสัยว่าหมดสัญญากับนาดาวหรือเปล่า แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านทางอโศกนะคะ เจอคุณต่อถามซะหน่อยเขาบอกว่ายืนยันเลยว่ายังมีสัญญาเหมือนเดิม ไม่เหงานะแม้น้องๆน่ะออกไปกันหลายคนละ อีกทั้งปีปีนี้ค่ะมีโปรเจกต์ใหญ่กับช่องฝั่งอโศกด้วยเลยอาจจะเห็นหน้ากันบ่อยนะคะ แต่ก็ชี้แจงค่ะว่าถ้าหมดสัญญากับบ้านหลังเนี้ยก็ยินดีต่อหากผู้ใหญ่ให้โอกาสนะคะ แล้วก็บอกว่ารักนาดาวและรัก จี ดี เอช เสมอค่ะ
ไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยครับ คือผมถ่ายละครอย่างเดียวเลย คิดว่าเหมือนเดิมนะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแปลงน่าจะมีการเรียกเรียกเข้ามาคุยกัน แต่ว่าไม่มียังยังไม่มีคุยครับ คือจะบอกว่า คือมันไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรไม่ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอ่ะ สิ่งที่ผมไม่เคยลืมคือเราโตมาด้วยกัน ความสัมพันธ์มันไม่ได้เปลี่ยน แต่ผมรู้สึกว่า เราโตพอที่จะยอมรับการตัดสินใจแต่ละบุคคลได้แล้ว คือคือสุดท้ายแล้วผมว่าทางเดินแต่ละคนมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะฮะเพราะผมผมก็รักที่นี่พวกพี่ก็รู้เอาง่ายๆ มันก็ดูชัดเจนอยู่แล้วมาตั้งแต่แรก ก็คือผมรักนาดาวรัก จี ดี เอช มากอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะ ก็ผมว่า ให้ให้เป็นฝ่ายผู้ใหญ่ตัดสินใจก่อน แล้วเราค่อยมาตัดสินใจร่วมกัน น่าจะเป็นทางที่ น่าจะดีกว่าครับ
ชัดเจนนะคะ รักนาดาวรัก จี ดี เอช
นี่พี่เนี่ยถ้าถอดเสื้อออกมากลางหลังนี่พี่สัก พี พี ที วี
อยากเห็นไหนลองดูสิ
อย่าสิอย่าขยี้ไปต่อไวๆนะแต่ยังไงพี่ก็ยังคงรักที่นี่อยู่ใช่สังเกตได้จากสีเสื้อพี่สีช่อง
รักที่นี่ค่ะ นี่วันนี้เราใส่กันแบบสีฟ้าเลยนะ
โอ้โชคดีมากที่วันนี้สีตรงนะฮะ <laughs> ไปดูที่หนุ่มพอสลันกันบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่เป็นนักแสดงอิสระเขาว่างานรุมเนื้อหอมนะ
โอ้
เออถึงขั้นที่ว่าบอกผู้จัดการเลือกรับงานให้ผมหน่อย
โอ้อยากมี feel นี้เหมือนกันนะ
คือเขาบอกว่าคิวแบบนั่นชนกันปุ้งปังปุ้งปังเลยนะฮะก็เนี่ยฝากพี่เบิ้มไปนะครับพี่เบิ้มก็เป็นผู้จัดการของคุณพอสเขานะครับเขาบอกว่ามีคุยกับเฮียเบิ้มเหมือนกันบอกว่าบางทีเนี่ยก็ต้องเลือกให้พอสบ้างนะ
ค่ะ อืม โอ
ไม่งั้น้เนี่ยพอสแยกร่างไม่ได้อ่าอย่างนี้เลยนะครับเจ้าตัวก็บอก happy มากเพราะว่าได้ทำอะไรที่หลากหลายส่วนเรื่องความคืบหน้าคดีกับอดีตแฟนเก่าคุณดาวพิมพ์ทองเนี่ยอันนี้คุณพอสเขาก็บอกว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่ทนายก็แล้วกันนะครับด้านหัวใจตอนนี้ก็ยอมรับว่ามีสาวใหม่คุยแล้วแต่ไม่ขอเปิดตัว
อืม
เพราะว่าประสบการณ์จากความรักครั้งเก่าก็ยังคงเป็นบทเรียนให้กับเขาอยู่นะอ่ะฟังเสียงหนุ่มพอสซะหน่อยฮะ
ก็ happy ดีนะ happy ดีแต่ก็บางทีก็ต้องปรึกษาผู้จัดการนะครับว่าเฮ้ยเรารับงานตรงไหนดีเพราะมันมันเยอะแล้วมันแน่นมากเลยบางทีก็คุยกับพี่เบิ้มนะเฮ้ยพี่เราอันนี้เราไปบ้างก็ได้หรือเราไม่ไปบ้างก็ได้นะ <laughs> เออผมไม่รีบแล้วดีกว่าเอางี้ดีกว่าไม่อยากพูดอะไรเยอะนะเราก็ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปศึกษากันไปใจเย็นครับผมค่อยๆค่อยๆผมว่าโตขึ้นด้วยโตขึ้นด้วยครับอืมก็ถือว่าเป็นบทเรียนครับถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีก็ทำทำให้เรา แนวคิดของเราเปลี่ยนไปแล้วก็การทำงานทำงานก็ดีขึ้นด้วยครับ
เห็นไหมเขาบอกว่างานนี้ไม่ไปได้ไหมไม่ไหวงานชน
อิจฉานะ อืมส่วนของเรานี่คือมาเลยพุ่งเข้ามา
มาเลยพร้อมรับอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ชีวิตต้องสู้เพราะกู้ไว้เยอะจริงๆนะฮะ อ่า
อ่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีข่าวของน้องบาสสุรเดชมาฝากกันแล้วก็น้องบาสบอกเลยว่าคุณอาไมเคิลเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตด้วยค่ะ
ครับ
อยู่กันต่อค่ะ ช่วงที่ สาม ในรายการ Pop News Daily นะคะ ช่วงนี้เรามีข่าวของน้องบาสสุรเดชมาด้วยมาฝากกันด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนได้ทราบกันดีแล้ว ก็วงการบันเทิงของเราก็สูญเสียพระเอกชื่อดังไปนะคะ ก็คือคุณไมเคิลภูพาร์ทนั่นเองหลังจากที่เขาจบชีวิตตัวเองลง ทีนี้เจอน้องบาสก็ต้องถามถึงเรื่องนี้ซะหน่อยนะคะ บาสบอกว่าตอนทราบข่าวก็คือช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆเลยนะคะพร้อมเผยความประทับใจต่ออาโอด้วยบอกว่าเป็นคนที่คอยดูแลเขาคอยให้กำลังใจทุกๆความสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจสำคัญเลยที่ทำให้เขาเนี่ยอยากเข้าสู่วงการบันเทิงส่วนครอบครัวตอนนี้ค่ะก็กำลังก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดอย่างด้านคุณแม่น้องบาสเองบาสก็บอกว่าแม่ก็สภาพจิตใจดีขึ้นซึ่งบาสเองก็พยายามถามไถ่คุณแม่เสมอลองฟังบาสพูดถึงประเด็นนี้ดูนะคะ
ก็จริงๆก็เห็นอาโอมาตั้งแต่เด็กนะครับผมก็รู้รู้สึกเสียใจ มันใจหายครับ เพราะทุกการสูญเสียเราเรามันต้องรู้สึกเสียใจอยู่แล้วครับผม มันเป็นอะไรที่ผมคาดไม่ถึงมาก่อน อืมเพราะว่าผมก็ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยครับโอ้จริงๆอาโอให้คำแนะนำแทบจะทุกอย่าง เวลาเวลาอยู่ในวงการอย่างเงี้ยครับใช่เขาเขาแนะนำทุกอย่าง แล้วเขาก็มาดูผมแบบอยู่บนเวทีตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับมาให้กำลังใจทุกครั้งเวลามีแฟนมีตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับเราก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายครับผมให้กำลังใจทุกคน เพราะว่ามันสูญเสียมันทุกคนมันต้องรู้สึกเสียใจกันมากอยู่แล้วครับ เราก็บอกว่าเออมามาสู้ๆนะ เพราะว่าผมโทรหาแม่ปุ๊บแม่ก็ร้องไห้ตลอดเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมเนาะสภาพจิตใจคนที่ยังอยู่ก็ยังคงต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะคะก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจมากๆเลย
ครับ อืมก็เป็นกำลังใจให้นะฮะทั้งตัวคุณแม่ก็คือคุณแม่เอ็มใช่ไหมแม่ของน้องบาสแล้วก็ทางครอบครัวของพี่ไมเคิลด้วยนะครับอ้าวทีนี้เปลี่ยนอารมณ์กันซะหน่อยมาดูกันที่ข่าวของนางเอกสาวมะปรางอลิสานะครับที่เป็นหวานใจของหนุ่มโอบโอบนิธิเขาเคยเหมือนแบบโดนหมอดูทัก
อืม ใช่ค่ะ เขาบอกว่าทักตั้งแต่เริ่มเริ่มคบอ่ะคุณคิดดูถ้าสมมติว่าเราเพิ่งมีแฟนอะ
ทักแรงด้วย ครับ
แล้วหมอดูบอกว่าเลิกแน่โอ้จะ
เลิกแน่บอกว่าไม่เกินห้าปี
ใจ เออใจสลาย
ปรากฏตอนนี้เขาคบกันมาเท่าไหร่หกปี
เกินแล้วเขาเกินละ
กำลังเข้าสู่ปีที่หกแล้วเรียบร้อยนะฮะมะปรางเองก็บอกว่าเนี่ยอยู่กับคำทักของหมอดูมาโดยตลอดคือถึงแม้ว่าใจจะบอกว่าชีวิตเราเรากำหนดเองเราเลือกเองได้แต่พอมีคนมาทักเนี่ยแล้วยิ่งเป็นเหมือนแบบคนที่เขาดูดวงเอาวันเกิดเอาเวลาเกิดเราไปดูอ่ะ
ค่ะ อื ม รู้สึกแน่นอน อืม
มันต้องมี
อืม
อยู่ในใจนิดนึง
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้เปิดใจนะถึงเรื่องนี้บอกว่าตอนนั้นน่ะรู้สึกน้อยเหมือนกันก็เก็บคำนั้นที่หมอดูทักมาโดยตลอดนะครับตลอดเวลาที่คบกันกับคุณโอบเนี่ยก็มีทะเลาะกันบ้างแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ค่ะ
ดีใจที่ตอนนี้ผ่านมาได้นะครับส่วนตัวบอกว่าไม่ขอไปดูอีกหมายถึงว่าไม่ดูกับหมอคนนี้อีกหรือว่าเปลี่ยนหมอ
ไม่ใช่ น่าจะไม่ดูอีกแล้วอ่ะแบบเรื่องความรักเพราะว่าสุดท้ายแบบเราก็ต้องทำตัวเองอ่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ไงในสคริปต์เขาเว้นวรรคเอาไว้ไม่ดูดวงเรื่องความรักแล้วแต่ดูเรื่องอื่นแอบเรื่องอื่นก็คือแบบอ่า
อืมใช่ไหม อ่า เหลืองานอย่างเงี้ยเหรอ
สุขภาพ การเงินการงานเป็นยังไงแต่ความรักเนี่ยไม่ดูแล้วนะฮะเพราะว่ามองว่าชีวิตทั้งสองคนเนี่ยไปที่สวยอยู่นะเพราะว่าเขาก็เพิ่งจะมีทริปไปเที่ยวกับคุณแกงคุณดาวเกะใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะฟังเสียงมะปางซะหน่อยฮะ
แอบแอบนอยเหมือนกันค่ะก็ก็เก็บเรื่องนี้มานานเอาจริงก็คิดลุ้นอยู่ตลอดว่าเฮ้ยแบบจะรอดไหมหรือว่าจะมีอะไรเหตุการณ์ทำให้เราแบบมีปัญหากันไหมอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามทำทุกวันให้แบบว่าดีที่สุดแล้วสุดท้ายมันผ่านมาได้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางที บางเรื่องในดวงมันก็เป็นเรื่องจริงบางเรื่องมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยก็แล้วแต่วิจารวิจารณญาณแล้วก็ความเชื่อค่ะหนูว่าเขาไม่ทักเรื่องนี้เลยเพราะว่าเหมือนเขารู้ว่าแบบเราเครียดจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็ไม่พูดถึงเลยค่ะก็คือใช้ชีวิตก็ปกติเขาแต่ว่าซินแสบอกว่าถ้าสมมติว่าคบกันถึงห้าปีอ่ะให้พากันมาดูให้พากันมาดูที่นี่อีกรอบหนึ่ง ไม่ไปอ่ะ <laughs> ไม่ไปไม่ไป ไม่ไปค่ะ ก็เขาคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วความรักมันอยู่ที่เรากำหนดนั่นแหละ
ไม่ไปเสียงแบบนี้เลยนะแบบว่าไม่เอาแล้วอ่ะ
อืม เออของพี่ก็เคยโดนหมอดูทักภรรยาพี่มาเหมือนกันเขาบอกว่ามีลูกแล้วเนี่ย
กลัว เอาเหรอ อืม
ชีวิตจะสบาย
เป็นยังไงคุณหนู
ปรากฏว่าสบายจริงครับได้ซื้อที่นอนใหม่ฮะโอ้โหนอนนุ่มหลับสบายเหมือนกันนะ
เออ แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อ
ใช่
สุดท้ายแล้วเอาที่เราสบายใจดีที่สุดนะคะ
อืม
คืนนี้ฝากด้วยละกันค่ะติดตามนะคะละครทางช่องของเราเกมรักเกมพยาบาทค่ะสามทุ่มครึ่งสนุกเข้มข้นจริงๆคุณผู้ชมมาถึงตอนที่แคทริยาค่ะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้ตรินได้รู้นะคะการล้างแค้นซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยจะได้เริ่มขึ้นแล้วความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวฝากติดตามต่อด้วยเกมรักเกมพยาบาทคืนนี้สามทุ่มครึ่งค่ะและสำหรับใครที่พลาดไปอาจจะบอกว่าอุ๊ยนอนไวนะคะสามารถย้อนหลังได้เลยที่แอปพลิเคชันแอปเดียว ไอ ที อี แล้วก็เว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม เท่านั้น
ครับผมอืมนอนไว
คุณหนูขำอะไร
ไม่ขำตรงที่น้องเอมบอกว่านอนไวก็คือละครเรามาสามทุ่มครึ่งใช่ไหม
ช่วงเนี้ย เอาจริงช่วงเนี้ยเอ็มอะนอนเร็ว
อ๋อเหรอ
บางทีแบบทุ่มนึงเราก็แบบตื่นแล้วหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูย้อนหลังที่
อ่า
ไอ ที อี ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกันละกันนะครับแต่ถ้าอยาก่จะช่วยพวกเราก็ดูสด
อืม ใช ใช่ดูสดไปด้วยแล้วก็ดูย้อนหลังไปด้วยเพราะว่าจะได้เก็บข้อมูลเก็บ
เพิ่มเรตติ้ง
detail ต่างๆ
ครับผมอ่ะส่วนนี้ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาด้วยนะฮะทักทายเพิ่มเติมก็คือคุณนางมานซีคอน
ค่ะ
<laughs> แล้วก็คุณธานิชานะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่กับ
โอ้
Pop News Daily กับอู๋และเอมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ